รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมป๋องเชียงใหม่เช่นเคย กับคุยเฟื่องเรื่องเกษตรวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของภาคการเกษตรของเรานะครับนะฮะ หลังจากที่ ประเทศเราเนี่ยก็เปิด AEC กันมา แล้วนะฮะปีนี้ถือว่าเป็นปีของการ เปิด AEC นะฮะเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะครับ คุยเฟื่องเรื่องเกษตรวันนี้นะครับ เราจะไป พบกับ แขกรับเชิญ แล้วก็พิธีกรคู่ขวัญของผมป๋องเชียงใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณแดงแมสโกนก่อนครับนะฮะ สวัสดีครับพี่แดงครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง
แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับนะฮะก็ไม่ใช่ใครอื่นและไม่ใช่อื่นใคร
สวัสดีครับ ครับ
นะฮะคุณยักษ์มังกรเจ็ดน้ำนั่นเอง
ครับ
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะยักษ์จะมาทำอะไรกับเกษตร น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับนะฮะแต่ว่าเรื่องของภาคการเกษตรนี่ที่เรียกว่ายักษ์กันหนึ่งก็คือเรื่องของ ธุรกิจเรื่องของปุ๋ยและการใช้ปุ๋ย
ครับ
สำคัญนะฮะเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับคุณแดง
ครับผม
ถ้าเกษตรไม่มีปุ๋ยนี่แย่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะฮะ
บางทีปุ๋ยเรา คำว่าปุ๋ยนี่มันลึกซึ้ง
มันลึกซึ้งใช่ครับ
ลึกซึ้งไม่รู้ว่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพพูดกันไปเรื่อยเปื่อย
ใช่นั่นสิครับ ครับ
นะครับปุ๋ยมูลสุกรปุ๋ยอะไรต่าง
ซึ่ง ฮะแต่ละปุ๋ยแต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันก็มีความหมายมีความเข้าใจที่ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจตรงกัน
ครับ
นะว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับนะ ทำไมถึงมีความจำเป็นกับพืช นะครับนะฮะก็เดี๋ยวเราคงจะได้ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราคุณยักษ์มังกรเจน้ำนะครับนะฮะเรื่องของปุ๋ย
ครับ ครับ
ๆเอาอย่างนี้ต้องถาม
นะครับ ครับ
อาจารย์ป๋องก่อน
ครับ
อืม
ปุ๋ยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมูลค่าการนำเข้าเราประมาณกี่ล้าน
ปุ๋ยปีหนึ่ง ก็ประมาณเกือบเกือบแสนล้านนะ
โอ้แสนกว่าล้าน
แสนกว่าล้านใช่ไหมครับนะฮะ
เฉพาะยูเรียนี่แสนกว่าล้าน
ใช่ไหมครับนะฮะ
ครับผม
ถือว่าเป็นบางทีพ่อแม่น้องเกษตรกร ใช้ปุ๋ยกันเยอะนะฮะเมืองไทยนี่ตั้งแต่มี อะไรอ่ะเขาเรียกปฏิวัติเขียวครั้งแรกนะฮะตอนที่ทำไอ
อืมครับครับ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่1ก็เราก็เริ่ม
ครับ
นั่นคือเป็นการปฏิวัติเขียวครั้งแรก
ครับ
ก็คือการเพิ่มผลผลิตให้กับ พืชต่อไร่นั่นเองให้ผลผลิตต่อไร่ให้มันเพิ่มมากขึ้นโดยการใช้ปุ๋ยนั่นเอง
ครับก็เหมือนกับ
นะครับนะฮะ
เปลี่ยนจากการปลูกหัวไร่ไปนาการแลกกันในพื้นที่
ใช่ ใช่ใช่
ก็กลับมาเป็นการค้าขาย
การค้าขาย
ครับ
นะฮะวงการเกษตรก็เราก็เริ่มตั้งแต่ขยับตั้งแต่มีการปฏิวัติเขียวตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ป๋องกับ
นะครับ ครับ
พิธีกรรับเชิญของเราคุณยักษ์นะ
คุณยักษ์ครับ
ครับ
ครับก็ปุ๋ยเนี่ยแบ่งเป็นหลายประเภทด้วยกัน
ครับมีอะไร
ครับ
ประเภทที่หนึ่งนะฮะ
บ้างครับพี่ ครับ
คือปุ๋ยมูลสัตว์
ปุ๋ยมูลสัตว์
อืม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ
นั่นแหละอยู่ในตระกูลปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ย นู่นคุณปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักอ่าฮะ
ก็เอาเศษหญ้าใบไม้อะไรต่างๆมาหมักกันนะปุ๋ยหมัก
ครับ ครับ
อันที่สามปุ๋ยเคมี
คือเคมี
อืม
ทำไมเรียกว่าปุ๋ยเคมีเพราะว่ามันสร้างมาจากน้ำมัน
อันนี้มีบทบาทมากปุ๋ยเคมีนะฮะ
บทบาทแล้วเราจะรับย้อนไปถึงปุ๋ยเคมีเป็นอย่างไร
ปุ๋ยเคมีอ้าว
และอีกอันหนึ่ง
ครับ
อินทรีย์เคมี
อือฮึ
ครับ
อันนี้อินทรีย์บวกกับเคมี
อันนี้ได้ยินกันบ่อย
ครับผม
แล้วก็มีปัญหากันเยอะเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า
<laughs>
คือมัน
นะครับ
เป็นการพัฒนา
เป็นการพัฒนานะครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเริ่มแรกอย่างที่คุณแดงบอก
ครับ ครับ
ครับว่าเริ่มมาจากปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ที่มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ครับ
ครับปุ๋ยคอกก็มูลสัตว์ต่างๆ
ครับ
ครับ
ปุ๋ยหมักก็เอาซากพืชซากสัตว์ก็มาหมัก
ครับอือฮึ
แล้วจากนั้นก็พัฒนาการมาเป็นปุ๋ยเคมีเพราะว่าเราเริ่มที่จะต้องการผลผลิตให้มากขึ้น
อืมฮึครับ
ฮะทีนี้การใช้ปุ๋ยเคมีไปนานๆเนี่ยเขาก็มองว่า มันอาจจะกระทบกับสิ่งแวดล้อมไหม
ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ
ก็เลยพัฒนาขึ้นมาอีกอันนึงเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอย่างที่คุณแดงว่า
ครับ
นะครับ
ถามนิดหนึ่งใส่ปิ้งเราเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนครับคุณแดงครับ
ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยชีวภาพนะครับนะฮะ
อืม
มันต่างจากปุ๋ยสี่ตัวที่เราบอกไปแล้ว
ครับเป็นไงครับ
ครับ
คือปุ๋ยชีวภาพเนี่ย เขาสามารถนำที่เราใส่ปิ๊งของเราเนี่ย
ครับครับ
สามารถนำ ไนโตรเจนจากอากาศ
ครับ
มาใช้ได้
อื
นะครับอันนี้เป็นวิวัฒนาการของญี่ปุ่นนะครับ
มครับครับ ครับครับ
เพราะในอากาศนี่มีไนโตรเจนนะครับ
ครับ
ไนโตรเจนก็คือ
ไนโตรเจนเยอะอ่าฮะ
ปุ๋ยนั่นแหละ
ไนโตรเจนก็ถ้าตัวหน้านั่นแหละที่เรารู้จักกันอยู่นะครับนะฮะในปุ๋ยอินทรีย์ก็คือตัวหน้าเอ้ยปุ๋ยเคมีคือตัวหน้านั่นเอง
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนะฮะ
ก็เป็นธาตุไนโตรเจนอย่างที่คุณแดงบอกว่าคือในอากาศเนี่ยเรามีไนโตรเจนเยอะมาก
ครับ
อืม
นะฮะทีนี้การที่จะพืชจะเอาไนโตรเจนในอากาศมาใช้ได้เนี่ยดึงมาใช้โดยตรงไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องมีตัวช่วยอย่างตัวสายปิ๊งเราก็ช่วยดึงไนโตรเจนจากอากาศ
ครับ ช่วยดึงไนโตรเจนนะครับนะฮะ
ใช่ครับเอามาให้พืชได้กิน
น้ำที่มาจากดินเนี่ยนะครับ
ครับผม
สูบขึ้นมาจากดินเนี่ย
อ่าฮะ
มาลดต้นพืชเขาเรียกน้ำบาดาล
ครับ น้ำบาดาลนะฮะ
ครับ ไม่งามเท่ากับน้ำฝน
ครับ
น้ำฝนเนี่ยตกมาจากฟากฟ้า
ครับ
นะครับมาถึงต้นไม้นี่นะครับต้นไม้งามมาก
อืมใช่ ใช่
นั่นเป็นเพราะว่าเขาถูกออกซิเจน
ครับ
ถูกปุ๋ยถูกไนโตรเจนต่างๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ลงมาถึงต้นพืช
ครับ
พอถึงต้นพืชปั๊บเนี่ยต้นพืชก็จะเติบโตได้ดี
เท่ากับว่าน้ำฝนเป็นตัวพาไนโตรเจนในอากาศ
ใช่
ลงมาให้ต้นพืช
ครับ
นะฮะแต่ถ้าน้ำบาดาลน้ำประปาเนี่ย
ครับ
บางทีรถสังเกตดูนะ รถยังไงก็ตั้งรถยังไงก็ช่างมันไม่สวยเท่าน้ำฝน
น้ำฝน
ใช่ใช่
น้ำฝนตกมาทีเขียวทั้งภูเขาเลย
นะเพราะอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
ถนนหนทางเขียวไปหมด
ใช่ครับนะฮะ
ครับ
นะครับอันนี้เพราะมันได้ไนโตรเจนจากอากาศ
เพราะมีไนโตรเจน นะครับนะฮะ
ใช่ครับทีนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของ <coughs> ไนโตรเจนกันดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะในเรื่องของปุ๋ยเคมีนี่ยังไงก็ขายไม่ได้เอาว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยเริ่มต้นมาจากไหนครับคุณแดงครับ
ครับ ใช่ครับ
ปุ๋ยเคมีเนี่ยถ้าเป็นไนโตรเจนจริงๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เริ่มต้นมาจากน้ำมัน
น้ำมันนะครับ
น้ำมันที่เราขุดเจาะกันมาทำเป็นเชื้อเพลิงนี่แหละครับ
อ่าฮะครับครับ
ครับ
มาจากน้ำมันแล้วก็
ครับ
สกัด จากน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราสกัดน้ำมันดิบออกมา
อ่าฮะครับ
สกัดออกมาไปเป็นน้ำมันที่ใช้ในรถยนต์
อ่าแบ่งประเภทของน้ำมันออกไปนะครับนะฮะ
สกัดออกมา ไปเป็นปุ๋ยสกัดออกมาไปเป็น
อ่าครับ
citric acid
ครับ
สกัดออกมาไปเป็นไนตริกไนเตรตอะไรต่างๆมันก็แยกออกมาทั้งหมด
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้เป็นไนโตรเจนส่วนหนึ่ง
ไนโตรเจนส่วนหนึ่งนะครับ
ก็เอามาเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยนะครับนะฮะ
ครับ ก็เอามา
เรื่องของปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ย
ครับ
ถามคุณยักษ์นิดนึง
ครับ
ถือว่าเป็นตัวหลักไหม
จริงๆในการเกษตรเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตขั้นแรก
ครับ ขั้นแรกนะครับ
ในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นของใบ นะครับ
อืม
มีความจำเป็นในช่วงแรก
ครับ
นะครับเพราะว่าพืชต้องการไนโตรเจนไปทำกิจกรรมในเรื่องของการเจริญเติบโตนะฮะเหมือนกับ
อืมครับ
ยกตัวอย่างอย่างการปลูกข้าว
ครับ
ในอดีตพี่น้องเกษตรกรใช้ยูเรียเป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าต้องการให้ต้นข้าวเนี่ยขยายตัวอย่างด้วยความรวดเร็ว
ครับ
นะครับทีนี้ไนโตรเจนมันไปมีผลในเรื่องของเซลล์พืช
ครับ
คือไปขยายเซลล์
อืม
ไปขยายเซลล์ให้มัน เต่งไปขยายเซลล์ให้มันขยายตัวมากๆนะครับทีนี้การใช้ไนโตรเจนเยอะๆเนี่ยถามว่าดีไหม
ครับ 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 ครับ
ดีในช่วงแรกแต่ถ้าใช้ไปนานๆแล้วมันมีผลเหมือนกัน
เป็นไงครับ
ครับมันจะมีผลในเรื่องของทำให้สภาพแวดล้อมไม่ดีคือดินเสีย
ไนโตรเจนเนี่ยนะครับ
คือตัวไนโตรเจนเนี่ยไม่ใช่ทำให้ดินเสียแต่ว่าในปุ๋ยยูเรียมันมีส่วนประกอบไอ้ส่วนประกอบของเขานี่แหละที่มาทำให้ดิน
ครับครับ อ๋อ
เกิดความเค็มเกิดดินแน่นเพราะฉะนั้นความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกรที่บอกว่าใช้ปุ๋ยยูเรียแล้วดีอันนี้ต้องเปลี่ยนความคิด
อืม ครับ ครับ
นะฮะต้องเปลี่ยนความคิด
ครับ
คือไนโตรเจนเนี่ยปุ๋ยทุกชนิดมันจะมีตัวเคลือบเมล็ดมัน
อืม
พอเคลือบเมล็ดปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เม็ดปุ๋ยมันแข็ง
ครับ
ครับ
การทำให้เม็ดปุ๋ยแข็งเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนลงไปในดินเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ดินแข็งตัวได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็ตัวไนโตรเจนมันมีความเค็มมีเป็นกรดเป็นด่างต่างๆเป็นกรดต่างๆ
ครับ
ครับ
ก็ทำให้ดินเขาโครงสร้างทางดินเนี่ยของเราเนี่ยสูญเสียไปบ้าง
ครับ
แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร
อืม
ครับ
เราก็ใช้มากัน
อืม
40-50 ปีแล้ว
ครับ
มันมีทางแก้ของมันนะครับวิธีแก้ต่างๆเนี่ยก็ใช้สายปิ๊งของเราเนี่ยไป
ครับผม
ใช่
อ๋อใช้ใส่ปิ้งนะครับนะฮะ
ย่อยต่างๆให้มัน
ใช่ครับ
กลับมาดินมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
คำว่าดินมีชีวิตตรงนี้หมายความว่า ในดินเนี่ยมีจุลินทรีย์นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่แบบดินมีหัวใจมีชีวิตไม่ใช่
อ่าฮะ
ถ้าดินมีชีวิตเมื่อไหร่ก็คือมีจุลินทรีย์
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น เราจะสังเกตตามป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยครับ ต้นไม้เขียวขจี
งามนะฮะ
ใช่ใช่มันมีจุลินทรีย์
เพราะว่ามันมีชีวิตนะครับ
อืม
ธรรมชาติอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ดินมีชีวิต
ครับ
เกษตรกรอยากให้ดินมีชีวิต
ครับ
เราก็ใส่สายปิ๊งลงไป
เติมลงไปนะฮะ
ก็เวลาปลูกนู่นปลูกนี่มันจะได้งดงามนะครับ
ก็งามนะครับนะ
ครับ
ดูแล้วสวยไปหมดนะครับ
แล้วก็ ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงไป
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ด้วย นะครับส่วนหนึ่งนะครับนี่ได้ดี
ครับ
ลดได้เป็นครึ่งนะครับ
เป็นอย่างมาก เป็นครึ่งเลยเหรอครับ
ครับครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
ครับผมนะฮะ
ครับทีนี้จุลินทรีย์ในธรรมชาติเนี่ย
ครับ
บางครั้งพี่น้องเกษตรกรอย่างชาวนาเนี่ย มักจะ เผาตอซังฟางข้าว อันเนี้ย
โอ้นี่สำคัญนะไปนี่ตามหัวไร่ปลายนานี่เผากันนะช่วง
มัน ใช่มันเป็นการทำลายจุลินทรีย์ธรรมชาติทางหนึ่งเลยนะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ธรรมชาติมันจะหาย แต่ว่าในสายปิ๊งเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ธรรมชาติอย่างหนึ่งหยดในสายปิ๊งเนี่ยมีจุลินทรีย์
ครับ
1,000 ล้านตัวนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะไปช่วยเสริมสร้างทำให้จุลินทรีย์ธรรมชาติกลับคืนมา
ครับ
แล้วก็พัฒนาให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน
อืม อืมครับ
นะครับต้องเน้นว่าอย่างยั่งยืนนะ
ครับ
ทีนี้การใช้สายปิ๊งคือต้องใช้อย่างต่อเนื่อง
ใช้อย่างต่อเนื่อง
ถูกต้อง
เช่นฉีดทุก15วันหรือ1อาทิตย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือเปล่าฮะ
ก็ใช่ครับแต่ว่าลักษณะแล้วแต่พืช
ใช้ทุกครอบก็แล้วกัน
ทุกครอบ
อืม
ทุกฤดูกาล
นะฮะ
ใช่
อ่าฮะ
ฤดูนี้ปลูกข้าวฤดูหน้าปลูกข้าวก็ใช้อีกใช้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าจุลินทรีย์ก็มีชีวิตไอ้สิ่งมีชีวิตมัน
อ่าฮะ มันก็ดีอยู่แล้วนะฮะ
สามารถ มันตายได้
อ่าฮะฮะ
อืม
มันตายได้เราก็เติมเข้าไปใหม่
ครับ
อ๋อ
ครับ
เติมไปเรื่อยๆครับใช่
ครับ ครับให้เป็นวัฏจักรของเขา
ใช่
นะครับนะฮะ
ครับก็ทำให้จุลินทรีย์ในธรรมชาติมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็จุลินทรีย์ธรรมชาติก็จะกลับคืนมาสู่ธรรมชาติ
ครับ แล้วเขาก็จะส่งผลมาถึงเรื่องของพืชอะไรต่างๆเราด้วยให้มันเจริญเติบโตอย่างเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
เอาอย่างนี้ครับอาจารย์ป๋องครับ
ครับ
ก็ ของเรามันคุยกันแป๊บเดียวจริงๆคุยเฟื่องเรื่องเกษตร
นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวพบกันในช่วงหน้ากันแล้วกัน
<laughs> เอาละครับ ครับเบรกกันช่วงแรกกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับผม